นี้ก็ถือว่าเป็นวันเสาร์นะครับ บรรยากาศสบายๆผมพา ทุกท่าน เดินเยี่ยมชม โรงเรียนสาธิตยานากาวาในบรรยากาศของวันเสาร์ครับ ในขณะที่ ในตัวเมือง นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ แน่นอนอากาศก็อาจจะร้อน นะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารบรรยากาศต้นไม้ก็อาจจะน้อย นะครับ แต่เกิดว่าท่านดูในบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น บริเวณที่มีต้นไม้อยู่มากมาย ถ้าเกิดผมดูให้ท่านดูช่องแบบนี้นะครับ ก็จะเห็น ต้นไม้ที่สูง ระฟ้าเลยทีเดียวนะครับ ต้องขอบคุณคุณพ่อจิตนะครับที่ได้ ทำการปลูก ต้นจำปาทอง ไว้ให้เป็นร้อยร้อยต้นเลยทีเดียว ทำให้มีความร่มเย็นกับ นักเรียน นะครับ นักศึกษาครูบาอาจารย์ผู้ปกครองที่เดินทางมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนนี้นะครับ โรงเรียนสาธิตยานากาวาตั้งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ <coughs> นะอยู่ในอำเภอเมือง นะอยู่ในอำเภอเมืองห่างจากสี่แยกเบญจมราชูทิศมาประมาณสัก3 กิโลเมตร นะครับ ก็จะมีป้ายเขียนเอาไว้นะครับ โรงเรียนสาธิตยานากาวา แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาทางถนนชลประทาน เดินทางไปทางตลาดช้อย นะครับเลี้ยวขวาเข้ามาอีกประมาณครึ่งกิโลเมตร ก็จะเป็นที่ตั้งของโรงเรียนสาธิตยานากาวา แดดร่มลมตกบรรยากาศวันเสาร์นะครับ ผมพาท่านเยี่ยมชมบรรยากาศในวันเสาร์ว่านักเรียนเขาทำอะไรกันบ้าง นี่เป็นถนนที่อยู่ในโรงเรียนครับ เป็นถนนลาดปูน นะพื้นคอนกรีต นะสองข้างทางก็จะมีต้นไม้ อยู่อย่างร่มเย็น นะสองข้างทางก็จะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วยนะครับ อย่างเช่นที่ท่านเห็นนูข้างหน้านี้ก็จะเป็น มะเม่านะครับ ต้นมะเม่า นะต้นมะเม่าเนี่ยนะครับ ก็สามารถรับประทานได้ครับ ผมเองก็เอาไปปั่น เป็นน้ำผลไม้ดื่มทุกเช้าแล้วครับทำให้สุขภาพดีป้องกันมะเร็งสุขภาพก็จะได้ แข็งแรงด้วยไปในตัว มีดอกกล้วยไม้ที่มีความสวยงามครับ ในโรงเรียนก็จะมีตามสถานที่ต่างๆ มีกล้วยไม้อยู่ สร้างสีสัน ให้กับโรงเรียนเป็นอย่างมาก นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นต้นดาหลาครับ นะต้นดาหลานี่ก็จะมีมากมายเหลือเกินครับ กำลังเบ่งบานดอกออกมานะฮะที่เบ่งบานแล้วก็มี หลากหลาย ผมยังเดินต่อไปครับไปเห็น พืชพันธุ์ธัญญาหารหญิงมากมายแล้วก็มีร่มไผ่ครับ แน่นอนพูดถึงญี่ปุ่นก็จะมีต้นไผ่ นะเป็นสัญลักษณ์ นะไผ่นี่ก็เป็นการ ปลูกเอาไว้ริมทาง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปลูกเอาไว้ในสวน เป็นกอเป็นกอเป็นกอ ผมเองก็เจาะ น้ำไผ่ดื่มเป็นประจำ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในรายการนี้นะครับถ้าเกิดว่า อยากจะให้ผมขึ้นชื่อเอาไว้ว่าศูนย์บำบัดคนติดโทรศัพท์มือถือนะฮะผมตั้งเอาไว้ว่าเป็นศูนย์บำบัดคนติดโทรศัพท์มือถือ นั่นก็หมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกๆระดับม.1 ม.2 และก็ม.3 นะมาอยู่ที่นี่ติดต่อกันเป็นระยะเวลา3ปีผมเชื่อนะครับว่า จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดีขึ้นแน่นอน โรงเรียนสาธิตยานากาวะก่อตั้งมาแล้วเป็นระยะเวลาถึง7ปีเต็มๆครับ อาจจะเป็นโรงเรียนน้องใหม่ในวงการการศึกษาของประเทศไทย เป็นการจัดการศึกษาแบบสไตล์ญี่ปุ่น นะครับหลักสูตรตามกระทรวงศึกษาธิการนำเรื่องราวของหลักสูตรของกระทรวงไว้ตามภาคบังคับ นะนำมาจัดการเรียนการสอน แต่เราเสริมด้วย ภาษาญี่ปุ่นเข้าไป เสริมด้วยหลักสูตรเสริมด้วยวิธีการ เสริมด้วยเรื่องราวของความมีระเบียบวินัย นะครับเสริมด้วยเกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบ และก็การเคารพตัวเองแล้วก็ให้เกียรติผู้อื่น ผมกำลังเดินอยู่ในสวนนะครับนะฮะ ตามธรรมชาติที่นักเรียนเองก็จะได้มี PM 2.5 นะวันนี้มีค่าเท่ากับ 19 นะครับก็ถือว่าอากาศดีมากๆมาถึงป้ายริมทางตรงนี้ครับในระหว่างที่เดินมานะครับ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามินาโนะ โดโทกุ นะก็จะมีรูปกุ้ง ที่พ่อถือให้นี่เป็นหน้าตาของผมเองครับเป็นการเขียนเรียงความออกมา กล่าวสุนทรพจน์ได้รับ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น นะครับได้รับรางวัลมาประมาณ1 ล้านเยน เรื่องราวที่เล่ามาเกี่ยวกับเรื่องของการทำนากุ้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะที่อำเภอปากพนัง นะครับ พ่อผมเองก็ทำนากุ้งมาก่อนแล้วครับ ท้ายที่สุดกุ้งก็ส่งไปยังประเทศญี่ปุ่นผู้คนก็ทานกันเป็นจำนวนมาก นะเลี้ยงกุ้งขึ้นมาไม่ให้ลูกตัวเองกินก็ให้ลูกของคนอื่นกินให้ญี่ปุ่นกิน เกิดการน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมากก็เลยตัวเองก็เดินทางไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนี่คือรูปของผมเองคนที่พูดอยู่ปัจจุบันนี่แหละครับ เป็นหนังสือประกอบการเรียนการสอนสำหรับเด็กป .6 นะครับของประเทศญี่ปุ่น นะครับนักเรียนป .6 ก็จะได้เรียนรู้เรื่อง นะเรื่องการเลี้ยงกุ้งกุลาดำหนังสือเล่มนี้ก็อยู่ใน หนังสือที่มีผู้คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเช่นอับราฮัมลินคอล์น แม่ชีเทเรซานักมนุษย์อวกาศต่างๆนี่นะครับก็มีอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นนะครับ หน้า 27 ก็จะมีเรื่องราวของผมอยู่ด้วย ทำให้เด็กเนี่ยรู้จัก ดร.เชารู้จักเชาเนี่ย มาเป็นจำนวนมาก มีแผนที่ในประเทศไทยด้วยนะครับนี่ฮะ นี่คือเรื่องราวที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องราวของการสร้าง ความเชื่อมั่นมาอยากให้ท่านทุกท่านได้เห็นนะครับว่าเรื่องที่หนึ่งการมีระเบียบวินัย นะฮะ การมีระเบียบวินัยนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาคนในการสร้างคนในการทำให้เด็กมีระเบียบวินัยค่อนข้างที่จะยาก ประเทศชาติบ้านเมืองของเราถ้าเกิดขาดระเบียบวินัยแล้วนี่นะครับ มันก็จะทำให้การพัฒนาค่อนข้างจะลำบาก ในเนื้อหาสาระที่เราให้เด็กเรียนระยะเวลา3ปีความมีระเบียบวินัยนั้นประกอบไปด้วย1การมีสัจจะ นะสัจจัง สัจจะนะครับไม่โกหกมดเท็จพูดจาแห่งความเป็นจริง นะการเคารพกฎระเบียบวินัยกติกา แน่นอนครับสังคมอยู่ร่วมกันหลายคนก็ต้องมีกฎต้องมีกติกาเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะต้องอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่งั้นเราไม่มีสภาแล้วครับในการออกกฎหมายออกมาให้กับ พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติ นะฮะ สิ่งสำคัญที่ญี่ปุ่นเขาสอนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เห็นไหมล่ะครับ ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญ ใครก็ตามแต่ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ แน่นอนก็ต้องรับกรรมไปตามๆกัน และท้ายที่สุดเรื่องการมีระเบียบวินัยก็จะมีความซื่อสัตย์ การสอนให้เด็กมีความซื่อสัตย์ไม่ลักขโมยไม่มีการฉ้อราษฎร์บังหลวง นะเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญครับ สาธิตยานากาวะเราก็ได้มีการนำเรื่องราวเหล่านี้มา ปลูกฝังในตัวของเด็กนักเรียนระยะเวลา3ปีม.1 ม.2 และก็ม.3 มาดูเรื่องที่2ที่นำเรียนก็คือว่าการมีความรับผิดชอบ นะฮะมีการ์ตูนชี้ตรงนาฬิกา ความรับผิดชอบแน่นอนนะครับพอมีนาฬิกาปั๊บมันก็จะรวมถึงการตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลาเป็นเรื่องราวสำคัญของประเทศญี่ปุ่นครับ นะบ้านเราเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าอะไรละครับเลทกัน1ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงก็ไม่ได้ว่าอะไรกันครับตามสถานการณ์ นะแต่ถ้าเกิดมาตรงต่อเวลาก็ถือว่าสายนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องหยุดปุนไมโคโดหรือไม่ก็10 นาที before action นั่นคือสิ่งที่เราได้ปลูกฝังให้กับเด็กของเราที่อยู่ที่นี่ นั่นคือการตรงต่อเวลาครับ การจัดระเบียบตัวเอง นะเรื่องตัวเองนะครับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเรื่อง การจัดที่นอน นะการซักถุงเท้าการซักเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆเรื่องราวของตัวเองเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญครับในการที่เด็กเนี่ยจะต้องทำด้วยตัวเองได้การรักษาความสะอาดก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันครับ นะในห้องน้ำ ในห้องเรียนนะในบ้านต่างๆเนี่ยความสะอาดเป็นเรื่องราวที่มีความสำคัญในการที่เด็กจะต้องดูแลรับผิดชอบแบ่งภารกิจหน้าที่กันไป โรงเรียนสาธิตยานากาวะมีต้นไม้อยู่มากมายนะครับแต่ว่าการ กวาดใบไม้นะครับซึ่งก็ถือว่าบ้านต่างๆเขาต้องรับผิดชอบในการที่ดูแลความสะอาดของเด็กๆของบ้านของตัวเองนะฮะ จะต้องดูแลกวาดกันทุกเช้าแล้วครับนะ หล่นมาเท่าไหร่แล้วก็ยอมกวาด นะหล่นมาเท่าไหร่ก็กวาดกันเป็นบ้านบ้านเหมือนกับแฮร์รี่พอตเตอร์มีทั้งหมด8บ้านด้วยกัน การรู้จักหน้าที่ นะครับหน้าที่รับผิดชอบนั้นรับมอบหมายนั้นต้องปฏิบัติตามหน้าที่ นะหน้าที่ของเด็กไทยหน้าที่ของผู้ใหญ่หน้าที่ของนักการเมือง หน้าที่ของราชการหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะดูได้การช่วยเหลือแบ่งปันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญครับในเรื่องราวของ ความรับผิดชอบของประเทศญี่ปุ่นก็ต้องไว้ตัวนี้มาเป็นตัวสำคัญด้วย ประการต่อไปกับท่านทั้งหลายครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการให้เกียรติเคารพตัวเองและผู้อื่น เรื่องนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน นะระยะเวลา3 ปีการทำ3อย่างเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องราวที่ยากเหมือนกันนะครับ นะการให้เกียรติเคารพตัวเองและผู้อื่นนะครับคือการแสดงความเคารพรับฟังความเห็นของผู้อื่น พูดจาสุภาพแสดงความเหมาะสมกับกาลเทศะนี่คือคุณภาพ ทางด้านผู้เรียนของประเทศญี่ปุ่น ผมก็เลยกราบเรียนไปยังทุกคนนะครับว่า สาธิตยานากาวะเราตั้งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นระดับม.1 ม.2 และก็ม.3 นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการจัดการเรียนการสอน นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะ ให้เกิดเป็นภาวะผู้นำ ในการที่ไปเรียนต่อม.4 ม.5 ม.6 นะครับ ยังอยู่ในบรรยากาศของโรงเรียนสาธิตยานากาวะนะครับมาคุยกันไปต่อครับนี่คือในบรรยากาศโรงเรียนครับ ยังอยู่กันที่สาธิตยานากาวาข้างล่างที่เป็นตัวอักษรนั้นคือเป็นการรับสมัครนักเรียนระดับ ประถมปีที่ 4 5 แล้วก็ 6 นะครับเพื่อที่จะมาเรียนวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ นะครับมาส่งลูกในวันเสาร์ตอนเช้าครับ นะฮะแล้วก็เรียนวันเสาร์เต็มวันวันอาทิตย์เต็มวันแล้วก็กลับไป วันอาทิตย์ประมาณบ่ายๆเย็นๆนะครับกลับไปบ้าน มาอยู่ที่นี่1คืน นะครับแล้วก็อยู่กับ เพื่อนๆพี่ๆ นะครับที่มาเรียนอยู่ที่นี่ นะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เด็กๆเขาก็มา ฝึกมาซ้อมนะครับในการที่จะไปแสดงที่ไหนอย่างไรอะไรประมาณนั้นก็อยู่ในโรงเรียนนี้แหละครับ นะ ท่านดูบรรยากาศในโรงเรียนก็จะเป็นบรรยากาศที่ ค่อนข้างที่จะ ร่มเย็นครับ เด็กไม่ได้ไปเดนเซนทรัลไม่ได้ไปโรบินสันไม่ได้ไปโลตัสแมคโคร แต่ก็อยู่ในสวนสูดอากาศที่บริสุทธิ์ นะครับนี่คือบรรยากาศของโรงเรียนสาธิตยานากาวานะครับ ตอนนี้พาท่านไปดูของการปรับปรุง นะฮะ ห้องเรียนไอทีนะ กำลังปรับปรุงห้องเรียนไอทีอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้ นักเรียนของเราเนี่ยให้ความสำคัญของการก้าวทันเทคโนโลยี นะครับก้าวทันเทคโนโลยี พอมีห้องเรียนไอทีปั๊บก็จะมีการอบรมมีการพูดมีการคุยเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดีย การ ทำ TikToker การทำยูทูบเบอร์การทำ Facebook นะครับเพื่อที่จะหารายได้ระหว่างเรียน นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการในการที่จะสอนกัน ในห้องเรียนไอทีหรือว่าเดิมมิไลนั่นก็หมายว่าเป็นห้องเรียนแห่งอนาคต ทีเดียวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรายการยานากาวาทอล์กในวันนี้ครับ